ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ดินแดนของ NORTHGARD นะครับ ในหมวดของ Single Player นะครับ สีเขียว แผนที่ที่ขอเปลี่ยนเป็น Random ถูกแล้ว ขอเปลี่ยนเป็นขนาดใหญ่เลยแล้วกันนะครับ แล้วก็ทีม สูงสุดได้ 5 ทีมเนาะ เอามาครึ่งหนึ่งก่อนแล้วกันนะครับ 3 ทีมนะ โอเค เลือกเผ่านะครับ ตอนนี้เพิ่งเล่นเป็น EP แรกขอเป็นไอ้นี่ก่อนแล้วกัน ขอเป็นสัตว์กินพืชก่อนแล้วกัน <laughs> ยังไม่สามารถเป็นผู้ล่าได้นะครับ หมูป่าดีไหม อุ้ย ถึกๆดีนะ หมูป่านะ เพิ่มอะไรบ้างเนี่ย อ๋อ บวกฟู้ดด้วยนะ แต่โอ้โห เห็นในหัวเลยนะ อันนี้อะไร หมี หมีเหรอ โอ้ ทีมแบร์นะครับ สัตว์ใหญ่เหมือนกันนะครับเนี่ย อันนี้นก นกนี้น่าจะเด่นเรื่องเงินหรือเปล่า อันนี้นะครับ อันนี้เป็นหมาป่านะ แล้วก็ เป็น นี่เป็นแพะ เป็นกวาง เอาเป็นแพะก่อนแล้วกันนะครับ ชิปนะ เพิ่มอะไรมั่ง โอ้ เลือกยากเหมือนกันนะครับเนี่ย <laughs> แต่กวางก็เท่ดีเหมือนกันนะ เอาเริ่มเป็นกวางก่อนแล้วกันนะ ดูสัญลักษณ์มันก็เท่ดีนะ โอเค เอาเป็นกวางแล้วกันนะครับ สตาร์ทเกมเลยนะ นี่สวยๆเลยครับ แม่ทำเอฟเฟกต์ออกมาดีเหมือนกันนะ <laughs> โอเค มา random มา มีทั้งหมด 3 ทีม โอ้ย อยู่ที่ไหนครับเนี่ย อยู่ชายขอบเลยนะ มี 3 ทีมนะครับ เราสีน้ำเงิน เหลือง แดง เฮ้ย 3 ทีมอย่างนี้เหรอ แบ่งอย่างนี้เหรอ นึกว่าไม่รวมเรานะ มันรวมเราด้วยนี่หว่า เดี๋ยวลองดูก่อนนะครับ ว่าจะไปได้สักกี่น้ำนะ อันดับแรกต้องขอเป็น สร้างสเกลก่อนครับ แมวมองนักสำรวจก่อนเลยนะ เป็นตรงไหนดีนะ ตรงนี้แล้วกันนะ สลับได้แบบนี้ โอเค งั้นก็ขยับมานิดนึง ค่อนข้างจะยากนะ มันบังไง มานี้แล้วกันนะครับ ห่างๆกันหน่อย ไม่ต้องรักกันมากนะ <laughs> บางครั้งรักกันมากก็ไม่ดีนะครับ อยู่แบบ อุ้ย เห็นหางแบบแวบๆ นายเป็นหมาป่าใช่ไหม นี่มีหมาป่าเล่นยากแล้วไง มันต้องสร้างทหารนะ เพื่อไปตีหมาป่านะครับ แต่ก่อนจะถึงตอนนั้น เดี๋ยวผมต้องสร้างไอ้นี่ก่อน อ๋อ โอเค มาละ ผมต้องสร้างไอ้หอยามก่อนเพื่อยิงผู้บุกรุกนะครับ จะต้องแรกๆต้องควบคุมพื้นที่ให้ได้ก่อนนะ จริงๆ เดี๋ยวให้สเกลออกไปหาพื้นที่ก่อนนะครับ ขอเป็นพื้นที่ที่มีไม้หน่อยนะ ดูตอนนี้ดูฐานแล้วมันไม่มีไม้นะครับ นี่นะ ไม้มันมีแค่นี้มันไม่พอนะ ผมว่านะ เดี๋ยวหาให้ หาทำให้มันหมุนหาทำเลให้ก่อนนะครับ ว่าประมาณไหน แล้วก็สิ่งที่สร้างได้ตอนนี้ก็มีเฮาส์ มีสเกลนะครับ แล้วก็มีบูธไม้นะ ไอ้ไม้กับบ้านนี่ยังไม่สร้างนะ เดี๋ยวรอดูพื้นที่ก่อนนะครับ ว่าสเกลหาพื้นที่ได้ดีแค่ไหน จะได้ไม่เปลืองนะ แบบเนี้ยสามารถเอามาสร้างเป็นฐานไม้ได้นะ แต่ผมเห็นหางหมาป่าไง มันยึดได้ไหม ยึดไม่ได้นะ จริงๆด้วยหมาป่าอยู่ไหนวะเนี่ย อันนี้นี่นี่นี่เจอแล้ว โห ไอ้นกเหรอ เฮ้ย เดี๋ยวไม่ใช่ ผมเห็นหมาป่าจริงๆนะ หรืออยู่ข้างบนเหรอ ว่ามันยึดไม่ได้อะ เนี่ยเห็นไหม มันยึดไม่ได้ มันต้องมีอะไรสักอย่างนะครับ น่าจะหมาป่าแหละ ผมก็เห็นหางมันอยู่แวบๆนะ อันนี้เป็นพื้นที่ที่ดี นี่เนี่ยเจอแล้ว เจอแล้ว นี่ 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 หมาป่าเนี่ยผมว่านะ โอเค โอ้ รู้สึกว่าพื้นที่โซนนี้มันจะเป็นประเภทไอ้นี่นะ ต้นไม้น้อยนะ งั้นเอาตรงนี้แล้วกันนะ เปิดบุกรุกเอาตรงนี้ก่อนแล้วกัน ตรงนี้ไม่มีหมาเนาะ ยึดได้เลย แล้วก็มีพื้นที่ที่สามารถสร้างนาได้นะครับ นี่เป็นแบบนี้นะ จะเป็นขรุขระแบบนี้นะครับ มันบังคับนะ เกมมันไม่ใช่ว่าจะสร้างได้มั่วซั่วนะครับ ต้องดูทิศทางดีๆนะครับ โอเค พอสร้างมาเสร็จนี้แบบนี้เสร็จแล้วใช่ไหม ลงไม้มานะครับ แล้วก็จะสร้างข้ามเขตกันไม่ได้นะ ต้องดูดีๆอีกทีนะครับ <laughs> ดูดีๆอย่างเดียวนะ โอเค มาตรงนี้นะ เดี๋ยวเราค่อยมาสร้างโรงไม้ใกล้ๆนะ ประมาณนี้ ได้อยู่มั้งนะครับ ให้มีทางเดินหน่อยนะ ประมาณนี้แหละนะ สวยๆไป ประมาณนี้ไปนะครับ อาจจะดูเขะขะหน่อยนะ แต่ก็ไม่น่าเป็นห่วงเท่าไหร่ ตรงนี้เว้นไว้สร้างหอยาม1หอนะครับ ตรงนี้นะ เดี๋ยวเราให้ลงไม้เสร็จก่อนครับ มียิ้มอยู่2ยิ้มนะ ผมอยากจะได้ยิ้มเยอะๆนะ ดังนั้นจะไม่รีบเล่นเท่าไหร่นะครับ จะค่อยๆไปนะ โดยการ control พวกอาหารแล้วก็ไม้ให้อยู่เยอะๆนะครับ มันจะได้แบบไม่อดอยากนะครับ เรียบร้อยครับ โรงไม้บวก2เลยครับ อาจจะมีการมาบุกบ้างนะ เพราะว่าผมตั้งเป็นแบบบุกบ้างไม่บุกบ้างนะ มันมีให้เลือกก่อนเข้ามานะ โอเค พื้นที่ตรงนี้ โอ้ ติดทะเลนะ แล้วตรงนี้มันทะลุไหม ผมไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวรอสเกลดูให้ดีๆก่อนนะครับ โอ้โห หมาป่าอย่างเยอะ เกิดในที่แบบนี้นะ เกิดในที่แบบนี้ลำบากหน่อยนะครับ หมาป่าเยอะเกินนะครับ ขอพื้นที่แบบโซนแบบโซนนิ่งอ่ะ ใกล้ๆอ่ะ น่าจะดีนะ แต่ตรงนี้ก็โซนนิ่งนะ เนี่ยเลือกได้เลยนะครับ อันนี้จะเป็น iron หรือเปล่านะ อันนี้เป็น iron นะครับ เป็นหิน เอ้ย เป็นเหล็ก นะ มัน ไอตัวนี้มันจะเอามาขุดแล้วมันจะแตก มันจะหายไปนะ แต่ผมอยากจะได้เป็นหินมากกว่า stone นะ นะใกล้เสร็จแล้วนะครับ สเกลก็จะเปิด map ให้เราไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะตายนะ เจอพวก โดนทำร้ายอะไรพวกนี้ โดนฆ่าศึกอาจจะตายได้นะครับ ข้างบนนี่มีกวางนะ โอ้ แต่มีหมีด้วย <laughs> บราวน์แบร์นะครับ แล้วก็มีกวางนะ โอ้โห มีซากกวางเต็มเลย โอเค โดนบุกครับตอนนี้ นี่ครับ หมาป่าบุกนะครับ ก็ใช้กำลังคนเราตีได้นะ เรียบร้อยนะครับ คนเราเกือบตายนะครับ ไม้น่าจะพอละ หอยามมาก่อนเลยนะครับ เพื่อความปลอดภัย หมาป่านี่ดื้อนะ หอยามก็อยู่กลางๆไปเลยนะ ตรงนี้เลยนะ มาตรงนี้แหละ เอ้ย ดีไหม เอากลางๆหน่อยแล้วกัน ตรงนี้นะ มันยิงไกลอยู่นะ ไม่ต้องห่วงนะ มันยิงไกลอยู่ ประมาณนี้ได้ไหม ใกล้ๆหน่อยไหม อ่ะ ประมาณนี้นะ อ่ะ อย่างนี้ก็สวยอยู่นะ โอเค ไป อ่ะ ขึ้นหอยามมาก่อนเลยนะ แล้วก็เพิ่มจำนวนคนครับ นี่ก่อนนะ เดี๋ยวโรงอาหารยังไม่สร้างนะครับ ทำไมถึงยังไม่สร้าง เพราะว่าคนไม่พอนะ สังเกตดูได้คน 6/6 นะครับ คนไม่พอนะ ก็เลยสร้างไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเราสร้างโรงขึ้นมาอีกหนึ่งโรงนะครับ พื้นที่พวกนี้มันมีจำกัดนะว่าจะสร้างได้ประมาณเท่าไหร่นะครับ ก็กันหมาป่าไปก่อนนะ ยังไม่บุกเข้าไปในพื้นที่ของหมาป่านะตอนนี้นะ เดี๋ยวเรามีที่ เอ้ย เดี๋ยวเราสร้างทหารได้ เดี๋ยวเราค่อยบุกแล้วก็ทุบโรงไม้ให้โรงไม้เข้ามาอยู่โซนข้างในนี้ดีกว่าเนาะ อาจจะ work กว่าก็ได้นะครับ ทีนี้ก็สังเกตดูว่ามีเลือดมันลดนะ เลือดมันจะไม่ขึ้นนะ ถ้าไม่ได้รับการรักษานะ เดี๋ยวต้องสร้างโรงหมอเพิ่มนะครับ อย่างนี้นะ นี่เป็นโรงหมอนะครับ โรงหมออยู่ในหมู่บ้านเลยนะ โอเค ห่างกันประมาณนี้นะ ให้เหมือนเป็นถนนนะ <laughs> จัดไปนะครับ อันนี้ให้เป็นโรงหมอไปเลยนะ ท่าเรือ มีท่าเรือด้วยนะเกมนี้ เดี๋ยวน่าจะสร้างประมาณโซนนี้แหละนะ รอก่อนแล้วกันนะครับ ค่อยอัปเดตไปเรื่อยๆนะ อันนี้เลือดลดเยอะเลยนะครับ ถ้าโดนตีอีกทีนึงอาจจะตายนะ มีเปอร์เซ็นต์สูงนะ หมอมาสูงสุดได้2คนนะครับ สังเกตว่า 1/2 นะ ใส่ได้เต็มที่2คนนะ แต่ผมใส่ไปคนเดียวนะ เพราะว่าเปลือง <laughs> ปัญหาหลักเลยคือเปลืองคนนะ โอเค นี่ก็ธงสวยเหมือนกันนะครับเนี่ย นี่เป็นไง รูปกวางเลยนะ อัปเดตได้ไหม ยังไม่ได้เนาะ ตัวนี้ได้ไหม นี่ครับ นี่อัปเดตได้ตัวหนึ่งแล้วนะ อันนี้เพิ่ม 20% นะครับ สิ่งปลูกสร้างต่างๆ เอาตัวนี้แล้วกันนะ โอเค เดี๋ยวรอมันโหลดครบแล้วค่อยเลือกอีกนะครับ มีอาหารนะ โอ้ เดี๋ยวต้องเพิ่มอาหารนะครับ ตัวนี้นะ โอเค มันจะมีหลอดข้างล่างตรงนี้ให้ดูนะครับ ถ้ามันเต็มนะ ก็สามารถใช้ได้นะครับ นี่พอดีมีโรงหมอแล้วมันก็จะเริ่มรักษาตัวเองนะครับ แบบนี้นะ มันไม่ต้องเดินไปหาหมอนะ <laughs> อาหารเริ่มบวกแค่2เองอะ อาหารมา ฤดูหนาวมาแล้วครับ เดี๋ยวผ่านฤดูหนาวรอบนี้เดี๋ยวค่อยสร้างโรงอาหารนะ เพราะว่าเหมือนจะใช้ไม้เยอะอยู่นะครับเนี่ย เอ้ย เราสร้างเลยก็ได้ เพราะว่าฤดูหนาวนี้รู้สึกเหมือนจะไม่แรงเท่าไหร่นะ เพราะมันเป็นช่วงต้นเกมนะครับ แต่ถ้าท้ายๆเกมนี้อาจจะแรงขึ้นเรื่อยๆนะ ประมาณไหนดี มานี้เลยแล้วกันนะ สร้างไปครับ หมุนได้2ทางนะ หมาป่าก็จ้องอยู่นั่นแหละนะ ใจเย็นๆพ่อหนุ่มนะ ให้ฉันทำมาหากินบ้าง <laughs> จ้องกันจังเลยนะ แล้วก็หอยามนี่มันสร้างได้เขตละ1หอนะครับ แบบเนี้ย สร้างได้หอเดียวนะ อันนี้ก็อีกสร้างได้อีกหอหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมสร้างไว้ตรงกลางนี้เลยแล้วกันนะ อีกหอหนึ่งตรงนี้นะครับ เอาละ ตอนนี้ก็น่าจะได้ลงข้าวแล้ว ป๊าบเขาให้ โอเค ใส่คนเข้าไปเลยครับ เต็มที่ครับ 2 คนนะครับ สร้างเลย อันดับแรกที่ขาดไม่ได้ครับ คือหอยามนะ จริงๆมันสำคัญมากนะ ต้องสร้างหน่อยนะ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดมีการบุกขึ้นมานะครับ อันตรายนะ โอเค ประมาณนี้นะ สลับ นี่ได้ครับ หอยาม เพราะมันไม่ใช่ทหารไง เรายังไม่มีโรงทหารไงตอนนี้ เลยต้องสร้างของพวกนี้ขึ้นมาก่อนนะครับ จะมี2หอแล้ว หอนี้เอาไว้เล็งพวกหมาป่าโดยเฉพาะนะ แต่ผมไม่รู้ว่ามันจะยิงข้ามเขตกันไหมนะ แบบเขตนี้กับเขตนี้นะ ไม่แน่ใจนะ <laughs> แต่ไม่น่าจะข้ามนะ หรือถ้าข้ามก็จะดีนะครับ ก็ทรงนั้นแหละนะ ตรงนี้ก็สร้างไป ขยายไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้ได้ 11 คนแล้วนะ เดี๋ยวจะสร้างบ้านอีก1หลังนะ แต่ผมกลัวทรัพยากรจะไม่พอไง แต่จะเป็นต้องสร้างแล้วล่ะนะ พื้นที่ตรงนี้ก็มี1หลัง แล้วก็ตรงนี้ก็ใส่อีก1หลังนะครับ อันนี้เป็นอะไร เป็นเหล็กเนาะ ผมยังไม่ขุดนะครับตอนนี้ หรือจะขุดไปเลยไหม ยังก่อนนะ เดี๋ยวทำนาก่อนนะ ตอนนี้เร่งทำนาก่อน เอาคนมาทำอาหารกับไม้ให้มันอยู่ตัวก่อนนะครับ ตอนนี้ สเกลไปถึงไหนแล้วเนี่ย โอ้ย มาถึงนี่แล้วเหรอ ดินแดนป่านะครับเนี่ย <laughs> เฮ้ย ผมโดนโจมตีแล้วว่ะ เห็นไหม ผมบอกแล้วแป๊บเดียวมันก็มานะ นี่ หอยามยิงถึงครับ แต่ฝั่งนี้ยิงไม่ถึงนะ เพราะว่ามันไม่ประโยชน์นะอย่างนี้ เราต้องสร้างกลางๆนะ ถ้าอย่างนั้นนะครับ เพราะว่าถ้าสร้างริมๆมันก็ไม่ยิง มันไม่ยิงให้กันอยู่แล้วนะ อย่างนี้ก็ต้อง ต่อไปก็ต้องสร้างกลางๆนะ มันไม่ยิงให้กัน โอเค มีพยาบาลนะครับ ก็รักษาไปนะ มีหมอแล้วไง <laughs> ฤดูใบไม้ผลิมาถึงแล้วครับ ก็ทรัพยากรก็จะบวกขึ้นนะครับ ไม้ขึ้นมาแล้ว ต้องเร่งเก็บทรัพยากร นี่อย่างนี้นะครับ อยู่หลังหอยามเลยนะ เอาให้ อันนี้อัปเกรดพื้นที่ได้นะ ให้สร้างสิ่งปลูกสร้างได้เพิ่มขึ้นนะครับ แต่ยังก่อนนะ ผมต้องการไอ้พลังมาบวก skill มากกว่านะตอนนี้ ฤดูหนาวนี้ เอ้ย ฤดูใบไม้ผลินี้น่าจะสร้างได้แค่2อย่างนะ อย่าง2อย่าง เพราะไม้ค่อนข้างที่จะบวกน้อยมากอะ ไม้บวก8เองอะ ถ้าสร้างเยอะไปฤดูหนาวเราจะอยู่ไม่รอดไงครับ ต้องสร้างบ้านอีกหนึ่งหลังอะ โอเคนะ บ้านเพิ่มอีกหนึ่งหลัง ไม่ได้เห็นไหม ฝั่งนี้ได้ไหม ฝั่งนี้ได้นะครับ โอ้โห บ้านอยู่ฝั่งนี้นะ ตรงไหนดีอะ ฝั่งนี้ได้ไหม อยู่ตรงไหนดีเนาะตรงนี้ก็ได้อะสวยๆอยู่ใกล้ๆฐานใหญ่นะครับ จัดไป อัปเดตพื้นที่ได้นะครับตรงนี้นะ โอ้ยแบตจะหมด <laughs> โอเคน่าจะได้อีกไม่นานนะครับแบตจะหมดแล้ว ชาร์จไปด้วยเลยแล้วกันนะ ปั๊บก็ให้ โอเค เนี่ยเราจะได้คนเพิ่มมาน่าจะ4คนมั้ง ไอ้พวกนี้มันอัปเกรดได้นะแต่ต้องรอ stone อะอย่างเงี้ยเห็นไหม บ้านอ๋อมันต้องอัปเกรดฐานใหญ่ก่อนนะถึงจะอัปเกรดตัวนั้นได้นะครับ อ๋อต้องอัปเกรดพื้นที่ก่อนอีกด้วย <laughs> โอเค ใจเย็นๆนะ พื้นที่ใหญ่อัปเกรดไปเลยแล้วกันใช้อะไรบ้างใช้เงิน100นะครับ สิ่งนี้สำคัญด้วยใช้เงินนะ ปัญหาอยู่ตรงนี้แหละใช้เงินนี่แหละ ยังก่อนใช้เงินยังก่อนแต่สร้างตลาดเนี่ยอยากจะสร้างตลาด ได้ไหมไม่ได้อะจำเป็นต้องอัปเกรดแล้วครับ อัปเกรดไป ตลาดลงได้ไหมจะเอาเงินอะ ตลาดลงได้แล้วครับ โอเค อยู่ตรงนี้เลยไหม อยู่ตรงนี้เลยแล้วกันนะ ใกล้ๆกับโรงหมอนี่แหละนะตลาดโอเคได้ สวยจัดไป ป่าไม้ไม่ต้องสนใจนะครับเพราะว่าป่าไม้เราไม่ได้มาขุดตรงนี้ไงโอ้โหดูดิ เอฟเฟกต์ดีนะเอฟเฟกต์ดีดู หมอกขึ้นมาแบบมองแทบจะไม่เห็นเลยอะ เห็นไหมแต่ไม้ลดลงเยอะนะครับ ต้องไม่สร้างอะไรแล้วนะ <laughs> เดี๋ยวเก็บไม้ไม่ทันนะครับ มีไหม ถ้าไม่เลื่อนมามันก็จะมองไม่เห็นนะโอ้สเกลมาถึงนี่แล้วครับ เนี่ยอยู่ไกลๆอย่างเงี้ยมองไม่เห็นนะ เอฟเฟกต์ดีนะ ต้องมีการเลื่อนไปใกล้ๆถึงจะเห็นว่าสิ่งปลูกสร้างอยู่ยังไงนะโอ้ฝนจะตกด้วย ต้องเก็บไม้ขึ้นหลักร้อยนะ อันตรายนะเริ่ม เสี่ยงแล้วนะ ตลาดใกล้เสร็จแล้วครับเดี๋ยวเกิดการค้าขายเดี๋ยวเพิ่มเงินก่อนนะเงินติดลบตลอดนะครับตอนนี้เห็นไหมติดลบ1โอเคตลาดเอาคนเดียวนะครับ คนเดียวพอนะ <laughs> บวก2บาทนะ โอเคค่อยๆเก็บไปครับไม่รีบนะ แต่อยากจะย้ายหอยามอ่ะแต่มันต้องใช้ไม้80อ่ะเดี๋ยวรอก่อนนะรอสิ้นฤดูหนาวนี้ ย้ายหอยามมาอยู่กลางๆดีกว่านะครับ จะได้ยิงได้นะ ยิงได้ดีกว่ามั้ง <laughs> อ่ะอยู่นั่นแหละนะขี้เกียจย้ายนะครับ จริงๆ อยู่ไหนก็ถ้ายิงถึงก็ไม่เป็นไรแต่มันจะยิงถึงแค่ในพื้นที่ของตัวเองไง โอ้ยฝนจะตกหรือเปล่าเนี่ย ฟ้ากระพริบใหญ่เลย โซนนี้ก็ยึดได้เลยนะครับ แต่ว่ายังไม่เอานะ <laughs> โคตรหยิ่งเลย อันนี้ยิ้มยังมี2อยู่นะครับ ค่อยๆไปนะ ประชากรถึง16คนแล้วนะครับ แต่ตอนนี้มีแค่13หมอกลงเยอะเหลือเกิน โอ้ย เจอศัตรูแล้วด้วยครับ นี่ตรงนี้นะ โอ้ ศัตรูยึดพื้นที่ตรงนี้แล้วด้วย สีแดงนะครับ เขาอยู่ข้างหลังนี้นะครับ ผมต้องสร้างโรงทหารแล้วล่ะ อย่างนี้ โอ้ย อยู่ใกล้ๆกันด้วยนะ ไม่ไกลกันเนี่ย ห่างกันช่องเดียวนะครับ สีแดงนี่ถือว่าอยู่ใกล้เกินไปนะ โอเค สำรวจฝั่งนี้ครับ อย่าเพิ่งเจอกันเลยจริงๆนะ <laughs> ยังไม่สร้างทหารเลยอะ นี่ แอปเปิลเต็มครับตอนนี้ โห มีถ้ำด้วยฝั่งนี้ อยู่ลึกนะเนี่ย ทนไม่ได้แล้ว เดี๋ยวต้องเพิ่มจำนวนทรัพยากรนะครับ ยึดพื้นที่เพิ่มก่อนเลยครับ เดี๋ยวสร้างทหารครับตอนนี้ โอเค ป๊าบเขาให้นะ มีแร่เหล็กด้วยนะครับ ถือว่าโอเคอยู่เลย เดี๋ยวดินแดนนี้จะให้ทหารอยู่นะ อันดับแรก ทหารนะ มีหอยามอะ ไม้ก็เยอะอยู่นะ ทหารยังสร้างไม่ได้นะครับ ถ้าเรือลงได้ไหม โอ้โดนโจมตีอ่ะ ฝั่งไหน ฝั่งนี้ครับ ยิงมันเข้าไป นั่นแหละ สวยนะครับ ความสุขไม่มีนะ เดี๋ยวสร้างโรงเบียร์ก่อนเลยแล้วกัน แต่ละเผ่าจะเหมือนไม่เหมือนกันนะ จากไม่ค่อยคล้ายๆกันบางเผ่าเป็นเบียร์นะ มันก็โรงเบียร์นั่นแหละนะ ใกล้ๆกับ สลับทางได้ไหม อ่ะ อย่างนี้นะ ว่ะ ก็เท่ดีเหมือนกันนะเนี่ย ดูไปดูมานะ <laughs> โอเค นี่ สร้างมาใกล้ๆเมืองดีกว่านะครับ ใกล้ๆตลาดด้วย อยู่บนเนินนี่แล้วกัน ประมาณนี้นะ ไม่ใกล้มาก โอเค ไป ต้องเอาคนมาขุดแร่แล้วล่ะนะ ตรงนี้นะครับ เสีย10บาทนะครับ เพราะไอ้แร่พวกนี้มันมีหมดนะ ไม่ต้องกลัวนะ เดี๋ยวเราค่อยรื้อทีหลังได้นะครับ จัดไป ถ้ามันหมดแล้วเราจะได้เอาคนไปทำอย่างอื่นได้ พื้นที่ก็จะโล่งขึ้นด้วยนะ เจอแต่สีแดงว่ะ อีกสีหนึ่งอยู่ไหนเนี่ย สีเหลืองนะ โอ้โห นี่ทรัพยากรครับ ปลูกข้าวได้ตรงนี้ น่าสนใจนะ แต่อยู่ใกล้สีแดงอ่ะ ต้องยึดช่องนี้ด้วย โอ้โห โอ้โห ยังไปลึกฝั่งนี้ยังลึกได้อีกนะ จะเพิ่มไม้อ่ะ ต้องยึดตรงนี้นะครับ จะเพิ่มไม้ แต่ต้องสร้างโรงทหารก่อน ลงเหล็กมาก่อนเลยครับ บวก2เลย ตรงนี้เหรอ บวกคนนึงนะ บวกคนนึงนะครับ เป็น2แล้ว คนเดียว คนเดียว แต่ลงเหล็กนี่เอา2นะ โอเค เงินก็บวกอยู่1นะ ถือว่าได้น้อยมากนะครับ ที่ต้องมีต่อมาคือหอยามนะ ฤดูหนาวก็จะมาถึงแล้วอะ หิมะเริ่มลงแล้วนะครับ คนตัดไม้ก็ทำงานให้หนักๆหน่อย <laughs> จะผ่านไหมฤดูหนาวนี้นะครับ นิ่งเลยนะ บวก มียิ้มบวก1นะครับ ยังไม่น่ากลัวเท่าไหร่นะ แต่ตอนเนี้ย ไม้อะมันใช้เยอะ เอ้ย อาหารลงอะ อาหารลงเยอะมากเลยนะเนี่ย อาหาร-2เลยนะครับ อาหารนะต้อง ถ้าจะเอาอาหารอีกอะ ข้างบนเนี่ยมันมีหมีไง แต่ฝั่งนี้มันรังหมาป่านะเนี่ย <laughs> บุแดนนะ แต่ตรงนี้ปลูกข้าวได้ น่าสนใจตรงเนี้ย แต่อยู่ค่อนข้างไกลอะ โห ปลูกข้าวได้อีกแล้วนะตรงเนี้ย อุ้ย น่าสนใจนะ ฝั่งนี้น่าสนใจเยอะนะครับ นี่เป็นฟิลสมบัตินะ ก็ขึ้นมาฝั่งนี้ได้ แล้วก็มาฝั่งนี้ได้ โอ้ย สีแดงอยู่ใกล้ๆเอง อันตรายนะ ถ้าจะเอาพื้นที่ปลูกผัก เอ้ย ปลูกข้าวตรงนี้ต้องผ่านช่องพวกนี้ไปก่อนนะ คนเราเต็มแล้วอะ เอาไงดี สร้าง โอ้โห ที่นี่เต็มแล้วด้วย มาฝั่งนี้ก็ได้นะ เอาไกลๆก่อนแล้วกันนะ ช่วงเนินหินนี้ได้ไหม ตรงนี้แล้วกัน สวยๆไปเลยนะครับ อยู่หลังเดียวโดดๆไปเลย ฤดูหนาวก็จะผ่านพ้นไปแล้ว โอ้ยโดนโจมตีอีกแล้วอ่ะ เอ้ยเนี่ยคนเยอะตรงเนี้ย ไหนไหนไหนนี่อยู่นี่ครับ ขึ้นมาจากน้ำได้ด้วย SK ยังโหด เฮ้ย แม่งขึ้นมาจากน้ำเลยอะ อย่างนี้ต้องย้ายอะต้องย้ายจริงๆต้องหอยามนี่ต้องอยู่กลางๆแล้วอย่างนี้โอ้โหพวกเล่นขึ้นมาจากน้ำอย่างนี้ โอ้โหมีดาวด้วยนะ เอ้ยคนตายไปคนหนึ่งครับ เสียใจอะ โอเคต้องย้ายนะครับ ทิ้งเลยทิ้งเลยนี่ จำเป็นต้องย้ายจริงๆนะ ว่าอยู่ไกลไป ใกล้ๆเมืองหลักเลย <laughs> หมุนดิ โอเคนี่เอาไปไป อยู่กลางๆเลยนะจะได้มองได้ทั่วถึงนะครับ ฤดูใบไม้ผลิมาถึงแล้วครับเมืองนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะเดี๋ยวเจอกัน part หน้านะจริงๆว่าจะอยู่รอดไหมนะเผ่าเรนเดียร์ของเราเผ่ากวาง